It's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize.
มืดแล้วครับ เดี๋ยวขอนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวออกไปประจนภัยพรุ่งนี้กันดีกว่านะครับ ขอรับก่อนนะฮะ หลับที่บ้านเก่านะครับ เดี๋ยวผมขอหาต้นหาลูกมะพร้าวกินก่อน เดี๋ยวจะไปออกตามล่าปลาวาฬกันนะครับ ผมอยากเจอปลาวาฬมากเลยอ่ะ ขออยากจะจุ๊บ อยากจะจุ๊บสักฟืดหนึ่งถ้าเจอนะ เดี๋ยวจะต่อให้ตรงให้ดูนะ วิธีการต่อแบบให้มันลงสองอัน จุ๊บ แม่งไม่โดนว่ะ นี่แน่ เป็นไงล่ะ critical critical ดูปากนะครับ critical เขมือบก่อน เดี๋ยว โอ้จะมืดแล้วอะ มัวแต่เล่น อันนี้ไม่ต้อง critical เคาะธรรมดาก็พอ โอ้หน้าสั่นครับ หน้าหงายเลยครับ โยกแรงจัด เราต้องมุ่งหน้าไปทาง เอ็น อี ครับ นี่น้องบอกมา เนี่ยต้องต้องอย่างนี้ดิ เออช่วยกันเล่นครับ เล่นคนเดียวมันจะไปสนุกอะไร เหมือนจะไป <laughs> เหมือนอันเก่ามันจะไป อันนี้ก็ได้วะ ไปครับ เขาบอกว่าช่วงเวลาที่ ประมาณนี้ฮะ แปดโมง น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ไดโนเสาร์ออกล่านะ ถ้า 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 นี่เราต้องไปเกาะนั้น ถ้าเจอฉลามให้นั่งครับ ยังไงก็ไม่ตกหรอก แม่งชนมาเป็นเรือบัมยังไงก็ไม่ตกครับ บุ๊บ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  บุ๊บบุ๊บโอ้ยเรือแม่งแรงจัด รู้จักว่า The Fast อะ The Fast and Furious อะไม่ใช่เนี่ยแหละ จำได้ มีอยู่ต้นเดียวเนี่ยมะพร้าวเนี่ย เพราะว่าเราตัดไปหมดแล้ว ไม่ต้องใช้น้ำในการย่างกินแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวว่านกหวีดผมหายอ่ะ ใครเอานกหวีดผมไปวะ ฉลามแม่งแดกนกหวีดไปหรือเปล่าวะ เดี๋ยวขอดูหน้าดิ นกหวีดอยู่ไหนอ่ะ คิดถึงนกหวีดแม่งเอ้ย จะได้ทีนี้เจอฉลามแล้วจะไล่ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปหาปลาวาฬกันเลยดีกว่านะครับ ต้องเตรียมเสบียงก่อน ปลาวาฬน่าจะตัวใหญ่นะฮะ มีดเล่มเดียวคงไม่พอครับ ไปสองเล่มเลย เอ้ย ขวานไปด้วยดีฝ่าครับ ขอน้ำหน่อย เอาแดกแม่งตรงนี้แหละ เอ้ย น้ำมันยังไม่ลดนี่หว่า เราจะกินทำไมวะ ไป น้องมีน้องก็บอกว่าเราต้องไปรอกลางแม่น้ำครับเราถึงจะเจอ เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้นะว่าเสาอยู่ตรงไหน จะมีแท่นอยู่ น่าจะตรงนี้แหละ ช่วยกันมองนะครับ ใครเห็นอะไรแท่นอะไรแปลกๆ อ่า เจอแล้ว สบาย ทีนี้ ที่นี้ ทีนี้ก็เหลือแต่รอปลาวาฬครับ การหาปลาวาฬไม่ใช่เรื่องยากครับ แค่เรามาตรงนี้ฮะ เราก็จะเจอกับปลาวาฬ เดี๋ยวขอเรือเทียบท่าก่อนครับ การชนหนึ่งทีทำให้รู้ว่าเป็นการเทียบท่าครับ เดี๋ยวเราจะไปรอข้างบนนะครับ เพราะว่ามันเป็นวิวที่ น่าจะเห็น ตกปะวะ โอเคครับ ต่อไปก็รอปลาวาฬมาฮะ ถือดาบรอครับ เตรียมฆ่า รู้สึกว่าเรือจะเริ่มห่างไปเรื่อยๆแล้วนะ ตรงนี้ยังไม่มีวิแววแม้แต่หางปลาวาฬหรือว่าเศษยุงอะไรต่างๆ ได้แต่รอ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เราน่าจะมี เอ่อ เดี๋ยวเราขอเปิดไฟ เรียกปลาวาฬก่อนนะครับ อาจจะเป็นการเรียกปลาวาฬแบบแบบใหม่นะฮะ ปลาวาฬ หรือว่าเราต้องไปเรียกในน้ำครับ เอาเลือดแบบว่าเอาเลือดไปล่อหน่อย จุ่มหน่อยดิ ลงไปครับ โอ้โห แม่งลงยังลงยังลงแบบ นี่ครับ เราจะเอาแบบว่า เคย เคยดูในหนังไหมที่มันจะมีกรงกรงฉลามอ่ะ เงี้ย อยู่ข้างในอ่ะ โอ้โห บอกตรงๆนะ ไม่ได้ครับ อยู่ อยู่นานไม่ได้ <laughs> เสียว เสียวแทน เนี่ย เอ้ยเชี่ย คราวนี้มันอยู่ไม่ได้แล้ว โอ้ ขอนั่งดืนหน่อยนะ โอ้ย โอ้ย แม่งไปแล้ว ปลาวาฬยังไม่มา ยังสัตว์คืนไปแล้ว ปลาวาฬมาแล้วเหรอ โอ้ ปลาวาฬ ปลาวาฬตัวเบ้อเร่อเลย ปลาวาฬตัวนี้น่าจะดุด้วยนะ สีดำขนาดนี้น่าจะเป็นเกรดไวท์ครับ เกรดไวท์นี่เหมือนจะไม่กัดนะ แต่ว่าถ้าเราไปฟันมัน มันน่าจะกัดเราครับ เพราะนั้นก็ต่างคนต่างอยู่ไปนะครับ รอปลาวาฬเหมือนเดิมนะ นี่ผมโดนหลอกปะเนี่ย ง่วงนอนแล้วครับ ปลาวาฬจะไม่โผล่มาเลยครับ ขณะนี้เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีกับอีก สี่สิบสาม วินาที ไหนปลาวาฬวะ เฮ้ย โอ้ย ติดเกาะแล้วทีนี้ กูติดเกาะกลาง กลางทะเล ไปนู่นแล้ว ห่วงยาง มีแบบระบบเรียกกลับมาไหม เฮ้ย come on เฮ้ย ห่วงยาง ฮัลโหล ก็ขณะนี้นะครับ เป็นเวลา สี่โมงเย็นแล้วนะครับ สี่โมง สิบหกนาทีนะฮะ ยังไม่มีแม้แต่ตดปลาวาฬหรือว่าเสียงคลื่นอะไรต่างๆของปลาวาฬ ไม่มีเลยครับ ฉันต้องรอเธออีกนานไหม ผมว่าเราไปเอานี่ก่อนดีไหม เอ่อ ห่วงยางครับ โอ้โหปื้อไปเร็ว อย่ากระตูด ทางขึ้นอยู่ไหน ทางขึ้น ทางขึ้น อึส รู้สึกอบอุ่นครับ เหมือนได้อยู่กับพ่อแม่ รู้สึกปลอดภัย กลับมาก่อน อยู่กับฉลามตอนคืนด้วย เปิดไฟก่อนครับ นี่ฮะ สิ่งที่เตรียมพร้อมเนี่ยค่ำคืนครับ สปอตไลท์ เดี๋ยว เดี๋ยวทานหมดเหรอ ทำไมไฟไม่ติดวะ เอ้ายังไม่ทันทำอะไรยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ยดูดิเฮ้ยแวบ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  มันเป็นระบบสุ่มหรือไงวะติดสิโว้ยแต่ขอเปลี่ยนก่อนสลับกันปึ๊บ เอ้าหรือว่าต้องยืนใช้ยี่ห้อนี้ใช้ยังไงวะ อย่าตบนะ เฮ้ยเฮ้ยน้ำ เรือแขว่งครับ ถ่านไม่ติดโว้ยเขย่าหนึ่งทีดิ ไม่ติดแล้วว่าปลาวาฬโว้ยนี่ก็มืดแล้วเนาะโอ้ยน่ากลัวมากครับทะเลตอนคืน อุ้ยขนลุก ถ่านหมด โอ้ my god ถ่านหมดทำไมไม่ติดวะ ง่วงนอนแล้วรอปลาวาฬครับทุ่มหนึ่งแล้วฮะปลาวาฬยังไม่โผล่มาทักตัวอึ๊บเอสเอส เอส เอสก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับก็มองไม่เห็นอยู่ดีเฮ้ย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 แย่แล้ว โอ้แม่งตกไปนู่นเลยอ่ะเฮ้ยทำไมมันเรือมันมันไปเร็วจังวะเฮ้ยไปเอากันดีกว่าเดี๋ยวแม่งไกลชิบ โอ้ยน่ากลัวมากตอนคืน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางขึ้นอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยเสียวตูดอุ้ย โอ้ยแม่งเร็วมากเลยอ่ะขึ้นตอนคืนอ่ะ เดี๋ยวผมกลับไปนอนก่อนดีกว่าครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอนอนก่อนดีกว่า นอนแม่งอย่างเงี้ยครับเอียงๆเนี่ยแหละครับเฮ้ยนี่ไงแคมป์ bandage โจะโอเคครับ bandage อยู่ไหนเอ่ย bandage แต่ขอย่างปูกินก่อน เพราะเราจะตายแล้วครับจะวูบแล้ว ไม่ได้กินอาหารมาหลายวันนี่ไง นี่ครับ เหมือนกระทะทองแดงอ่ะไป มึงไปตายกันให้หมดเลยไอ้พวกปูทั้งหลาย <laughs> นี่ครับสุกทีเดียวเลยครับ ยังไม่ได้ย่างเลยอ่ะมันไม่โดนไฟ โดนยังวะ โอเค <laughs> เหี้ยตลก ไม่รู้มันย่างได้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมเอาออกแล้วเดี๋ยวว่ามัวแต่เล่นเดี๋ยวได้ตายฉิบ ออกมาก่อนดิผมใช้เตียงสร้างเออเนี่ยแหละเตียงไม่เหมือนเตาผิงครับ ใช้ได้ครับเนี่ยเวลานอนก็นอนเนี่ยเลยนอนทั้งหมดเนี่ย เออนี่แหละเถิบมาหน่อยครับเผายากจังวะเดี๋ยวขอกินอันนึงก่อนรีบๆกินครับเดี๋ยวตายฉิบ ดูก่อนดิ ยังไม่เพิ่มเลย เอาอีกตัวหนึ่งโอเคครับสุกแล้วโอ้โหแม่งสุกเร็วมาก ไม่ใช่กูกินแล้วกู ท้องเสียนะ น่าจะเกิดจากการเราที่เราใช้เรือในการย่างครับทำให้เราสุกเร็ว เอา เอาสุกรัวๆสุกแบบสุกแบบไม่สุกสุกแบบโกหก เห็นเขาบอกว่ามันใช้ไม่ใช้ได้จำกัดป่าวะ เอาเว้ยผัดแผลหน่อยครับดูแขนหน่อยดิ ใส่กิ้งเลยอะ พระเจ้า ให้ตายเถอะ จะได้อีกปะ สบายละทีนี้ครับอือหือซ่า เดี๋ยวเจอกันฉลามน้อยเดี๋ยวเจอกันเลือดเพิ่มยังไปเราไปล่าไอ้นี่ต่อดีกว่าครับ ปลาวาฬ ไม่เจอไม่เป็นไร ต้องเจอให้ได้ ไม่เจอวันนี้ก็ต้องเจอวันหน้าเฮ้ยเรือแม่งโคลงเคลงมากครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไปไฟเอาไฟเผาครับทำให้เกิดรอยรอยไหม้บึดบึส จอดเรือเทียบท่าครับ เฮ้ยนี่มันอันใหม่นี่หว่าใช่ปะ เพราะว่าเกาะเก่าไม่ใกล้ขนาดนี้ครับ เอาแล้วไง อันนู้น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 เกือบหลงแล้ว เพราะว่ามีบ้านอยู่โอเคเดี๋ยวดูเข็มทิศก่อนแป๊บนึงนะ เอ็ม เอส โอเคมัน เอ็ม เอส สองร้อย ไปครับเดินล้อข้างบนเหมือนเดิม ตกปะวะ อย่าตกนะ เอ้ยเรือแม่งไปไหนแก เรือแม่งทรยศครับ ดูน้ำแถวนี้ก่อนได้มีอะไรให้ค้นหาอะไรบ้างโอ้โหน้ำลึกมากครับ โอ้โหลึกมากครับ ลึกเฮเฮีย ลึกจริงๆครับ เราล่อฉลามมาแล้วครับน่าจะเพราะว่ามันน่าจะได้กลิ่นแล้วแหละ โอ้ปลาวาฬมาให้ช้าข้าเห็นหน่อยเถอะ มาแล้วครับปลาวาฬครับ ฟังเสียงสิครับ <laughs> ตัวเดิมเลยครับ อืม เอาไงดีครับ ตวัดหางสิเดี๋ยวกูทุบเลยมาเลย มาจะโผล่ฝั่งไหน โผล่ฝั่งไหนครับ เอาไงครับ ยังไงครับ อะไรนะฆ่ามันเลย โถ่เอ้ย พูดเป็นเล่น เอาเว้ย นี่แน่พอพอพอแค่นี้พอ ตบบางทีก่อนเป็นการขู่ครับ บอกว่าถ้าเจ้ายังไม่ไปจากที่นี่เจ้าจะโดนอีกสัก อีกทีหนึ่ง ไหนวะยังไม่ไปใช่เอาละครับเริ่มเริ่มพยศแล้วฮะเริ่มดุแล้วครับเนื่องจากว่าโดนไฟไปหนึ่งทีครับรู้สึกเจ็บแค้น มาดิเอาหางตบกูสิ หางตบกูสิ ไม่ตบกูตบนะ ปลาวาฬไม่มาผมเล่นกับฉลามรอก็ได้วะ มาใกล้ๆหน่อยปลาวาฬเอ้ย เดี๋ยวขอไปตบไอ้นี่มันก่อนครับปลาวาฬอาจจะกลัวฉลามครับ เพราะว่าพอมันกลัวมันก็ไม่มาเลยเห็นปะ พอแค่นี้พอ มันไดมันไหนขึ้นอยู่ไหน เงียบเลยครับ จ่อยเลยโดนจิบโดนจิ้มไป หงอยเลยดิ ไหนวะ ตายแล้วเหรอ ใช่หรือเปล่า ขณะนี้เป็นเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบวินาทีกับอีก ห้าสิบสองวินาที โอ้ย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 อะไรอะอะไรชนเราอะ ปลาวาฬเหรอ ใช่บ่ เฮ้ย โอ้ยไม่ใช่ครับ ปลา ปลาปากแหลม โอ้ย มันแหลมมากอ่ะมันแบบว่ามันช่างกระแทกกระทันเธอเหลือเกิน ขอยืมเป็นแบบว่าไปเหลาดินสอหน่อยได้ไหม เอาไปกรีดกระดาษก็ได้ ปากตายมันช่างคมซะเหลือเกิน หูยมันดุมากครับ สัมผัสได้ถึงพลังงานใต้ท้องเรือ ว่ามันจะขวิดเรา อย่าจิ้มนะแตกนะเว้ย เอ้ยผมว่าเราเราขึ้นบนบนนี้ดีกว่าอึ๊บเอาเว้ย ทีนี้แม่งก็เอ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ทีนี้มันก็จะทำอะไรเราไม่ได้ละเฮ้ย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 เอ้ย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 อย่าอย่าอย่าเพิ่งจิ้มเราอย่าเพิ่งจิ้มเราอย่าเพิ่งจิ้มเราขอเราขึ้นก่อนเราขึ้นก่อน ปุ๊บดุ่มปู๊ยอย่าอย่ามาสู้กับกู นี่แน่มาลีนเหรอมาลีนเหรอ มาลีนเหรอเจ๋งมากดีมาลีนฮะ ฮะ โหยจะดุ้งเลย ไงจะไฟเหรอ ดูหงยางกูไปไหนแล้ว อย่าพึ่งนะ มึงหันมามึงหันมา เดี๋ยวกระโดดไปอุ้ยเชี่ยวเดี๋ยวมึงจิ้มผม อืมมาลีนเหรอมาลีนเหรอมึงชื่อมาลีนเหรอ มาลีโทน่าหรือเปล่าฮะ อย่าตูดกูมันกำลังพุ่งมาแล้ว อุ้ยอุ้ยเกือบปะวะ เชี่ยมันลุ้นมาก ยิ้วตกแล้ว ไม่หันหลังดูไม่ได้ครับ เอ้าเพื่อนมาอีกตัวหนึ่ง ไอ้บ้าเอ้ยแล้วดูดิโอ้โหห่วงยางกูไปนู่นแล้ว <laughs> ห่วงยางกู โอ้ย ไอ้นี่ก็โอ้โหปลาวาฬปะเนี่ย ปลาวาฬปะเนี่ยรู้สึกว่าผมมองอะไรก็เป็นปลาวาฬหมดแล้ว ขอดูหน้าปลาวาฬหน่อยดิอ๋อไม่ใช่ครับฉลาม ทำเป็นเนียนไม่รู้เรื่อง เอ้ยอย่านะนายอย่าทำอะไรเรานะ กัดตูดกูปะเนี่ย ไอ้นิดเดียว อย่าชนอย่าชนอย่าชนซึบนั่งแล้วไปต่อครับความพยายามเราอยู่ทางไหนครับทะเลต้องอยู่ที่นั่นครับต้องเจอปลาวาฬให้ได้ นี่เราอยู่บนอ้าวฝนตกเฉยเลยครับ โอ้ย ปลาวาฬกูก็ไม่เจอฝนก็ตก กลับโอ้ กลับก่อนดีกว่าครับ แย่แล้วทะเลมืดแล้ว โอ้ย น่าจะมีสัตว์ร้ายนะครับเดี๋ยวผมขอดูเข็มทิศก่อนผมน่าจะหลงแล้วเออประมาณตรงนี้ครับ เสียงนี่คือผมไม่ได้ยินอะไรนะว่าอะไรอะไรอยู่ใต้ท้องเรือบ้างตอนนี้ อาจจะเป็นพวก เพื่อนๆเรานั่นแหละครับ สัตว์อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหกระเด็นเลยกระเด็นเลย กระเด็นเลย ปลาวาฬปะเนี่ยโอ้ชิ้นนี้หลงเลยครับ เข็มทิศ ช่วยข้าเถิดเกาะข้าอยู่ทางไหนทางนี้ โอ้ย อย่ามายุ่งกับกูเด้อ I'm friendly friendly you okay friendly friendly no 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 friendly friendly โอ้น่าจะเป็นพันธุ์ใหม่ครับ เพราะว่ามันเราก็ยังไม่เคยเจอด้วยตัวนี้สีฟ้าฟ้าโอ้โอ้ no โอ้ยหางโอ้ ตุ๊บ เอ้ย โอ้ยเสียว จังหวะแม่งมาเคลื่อนที่ใต้ท้องเรือเรานี่รู้สึกได้ถึงว่า รู้สึกถึงพลังฮะ พลังแห่งความเสียวโอ้ยไปเร็ว อย่านะ friendly friendly โอเคครับฝนแม่งตกด้วยครับโอ้ยผมไม่กล้าใช้บั๊กเลยอ่ะแม่งเร็วเร็วมากอ่ะ โอกาสที่เราจะไปอยู่ในน้ำนี่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ย ไม่สู้ครับผมไม่สู้คนครับ ผมผมใจดีฮะ ค่อยๆพายก็ได้ครับไม่ต้องรีบ แต่ว่าเราจะป่วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอุณหภูมิตอนนี้ก็เอ้ยแต่ว่าเราเลือดเราเพิ่มมาสองขีดแล้วครับ ก็ถือว่าดีนะฮะเลือดเพิ่มมาแล้ว อุ้ยไม่เอาไม่ใช้โปรไม่ใช้โปร ดูทางก่อนครับอาจจะหลงได้น่าจะประมาณตรงนี้ครับเราต้องกลับเกาะนี้ครับ ก็ขอให้ภาวนาให้กลับถึงเกาะได้เร็วไวนะฮะ นั่นนั่นเกาะเราใช่ใช่ใช่มีต้นมะพร้าวต้นเดียวใช่ ไปเร็วอุ๊ยเอ้ยฉันชายอยู่ข้างหน้าโว้ยจะถึงแล้วบึบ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  บึบบึบ บึบบึบหันไปเยอะๆไอ้พวกอันนั้นหนึ่งทีแน่จริงมึงชนกูสิว้ายชนกูทีว่ะ ไม่เป็นไรเลยไม่เห็นเจ็บสักนิด กระจอกมาก หันไปดูลอดตัวอีกทีนึงอันแน่ชนทีครับขอร้อง ไม่ได้ครับพออยู่กลางทะเลแล้วไม่ไม่มันเก่งอย่างนี้ไม่ได้ครับอันตราย <laughs> อยู่ข้างฝั่งแล้วเก่งได้ครับ โอเคครับขึ้นเกาะก่อน แอบในร่มก่อน ร่มมันอยู่ปะเนี่ยโอเคครับถือว่าบ้านเราก็ทำงานได้ดีฮะ ปิดมิดชิดเลย อาหารแล้วก็ลดมาสองแล้วเดี๋ยวเราลองจุดไฟดิจุดไฟกลางสายฝนได้ปะ โอ้พังหมดเลย แคมไฟก่อนครับ ไม้เราแข็งแกร่งฮะเดี๋ยวรอดูครับ เราจะจุดไฟกลางสายฝน แคมไฟก่อน ด้วยพลังแห่งไฟ burning ฟึบ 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 ฟึบฟึบแม่งขึ้นให้คลิกติ๊กอย่างเดียวนี่เป็นไงครับ มันช่างร้อนแรงอะไรขนาดนี้ ไฟเราแข็งแกร่งมากเราย่างปูกลางสายฝนเนี่ยเลยครับ ปูอยู่ไหนเอ่ยหนึ่งตัวมีเปล่าน่าจะอร่อยน่าดูนะฮะ เค็มนิดๆเดี๋ยวเรากินปูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพักผ่อนก่อนดีกว่าโอ้ยปูโอ้ยสุกหน่อยโว้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรมากระพริบกระพริบอะไฟจะดับเหรอเฮ้ยปูกูยังไม่สุกเลยอย่าเพิ่งดับติ้งหน่อยเถอะ พี่หิวแล้วได้โปรด ได้โปรดอ่ะโอเคครับติ้งแล้วแต่แม่งเป็นติ้งที่เบามากโอ้โหตอนนี้ก็มืดแล้วนะฮะฝนตกตอนคืนอีก ฝนตกฟ้าร้องครึมครึม อ่าโอเคกินไปแล้วหนึ่งกรึบ ตอนนี้ก็ถือว่า save หนึ่งจึ๊กก่อนเพื่อความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินนะฮะ ถือว่าทำไปได้ดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ โอ้โห แต่ว่ามืดมากเลยฮะข้างนอก เดี๋ยวผมขอไปดูดิมีไฟปะทำไมไฟมันไม่ติดวะ ถ่านหมดหรือไงวะ ผมไม่เข้าใจ bandage พันได้อีกปะพันอีกรอบนึง อยากเพิ่มเลือดไวๆ มันไฟมันไม่ติดอะครับ อ๋อ นี่ไง อ๋อ มันต้องกดค้างครับ โอ้ไอดิฉันโง่มากเลยนะนี่ โง่มาขนาดนี้เลย เดี๋ยวจะไปลองลอง เดี๋ยวผมจะลองไปสำรวจใต้น้ำดูดิ ว่า อุ้ยไม่เอาน่ากลัวมาก โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวจริงๆ น่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวจริงครับ แต่ว่าปลาวาฬอาจจะโผล่ตอนคืนก็ได้นะ ใครจะไปรู้ครับ ไปเว้ย ไป โอ้มืดมาก มืดแบบว่ามืดตะพึดอะ โอ้โห มืดจริงๆครับ แต่ว่าผม save ไปแล้วผมไม่กลัวบอกเลย ไปครับ นี่ไงผมมีแสงไฟเทียน จุดเทียนท่ามกลางสายฝนรู้จักบอ เขาบอกว่าการมีรักในวัยเรียนนะฮะ ก็เหมือนการจุดเทียนดังสายฝนนะฮะ เพราะว่ามันยังไงมันก็ต้องดับ ดับอะไรดูดับอะไร เนี่ยดูดูไฟเนี่ย ผมจุดสามชั่วโมงยังไม่ดับเลยอะ คำคมนี้มันช่างขัดแย้งกับเกมนี้จริงๆครับ รักในวัยเรียนเหมือนจุดเทียนกลางสายฝน เดี๋ยวมันก็ดับ อะไรดูที่ติดเนี่ย โอ้โห แต่ว่ามันมืดจริงๆนะครับ เพราะว่านี่ต้องนี่มันเป็นตอนกลางคืนครับ ไม่ให้มืดได้ไง เดี๋ยวเราลองฉายไฟไปดิ ว้าว ไฟกลางคืนสวยมากครับ ปะการังตอนกลางคืนนี่ ดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ เอ้ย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 ฝนเริ่มน่าจะหายตกแล้วนะ โอเคครับ ฝนซาแล้วฮะ ว้าว เป็นการ เป็นการท่อง เอ้ย เหมือนได้ยินเสียงปลาวาฬครับ ผมมโนฮะ <laughs> จริงๆนะไม่ได้ยินเหมือนเสียงปลาวาฬ ปลาวาฬมันจะร้องอย่างนี้ป่ะ อู้ใช่ป่ะ อันนี้มั่วนะ แต่ว่าจริงๆนะพี่เหมือนได้ยินเสียงปลาวาฬ ปลาวาฬ คือแบบว่า นี่เล่นทางคลิปนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ รอปลาวาฬอย่างเดียว ปลาวาฬ เฮ้ย นั่นไงครับ ข้างหน้า เอาอีกนิดนึง น่าจะเป็นปลาวาฬที่ดุร้ายนะฮะ ที่เราเคยรู้จักกันมาก่อนนะฮะ หรือมีอีกชื่อเรียกหนึ่งว่าฉลาม <laughs> เป็นอะไรกับฉลามวะเนี่ย เจออีกแล้ว ไหนขอยืนดิ ผมนี่ยืนขึ้นเลย อุ้ยนั่งแป๊บ แม่งมีเสียง ผมนี่ยืนขึ้นเลย ไหนวะ โอ้ยนั่งเลยครับ อย่าสะบัดหางนะ ปุ๊บ ชุบ อย่านะ คิดว่ากูกลัวเหรอ บอกตรงกูกลัวมาก เอ้ย ขึ้นไม่ติด จุบนั่ง รู้จักรอดอเปล่าสั่งหมอบอะฮะ เดี๋ยวขอท้าทีว่าตบกูทีว่าขอร้องตูดมึงอะสะบัดมาทีว่าขอแรงๆนะเหี้ยกูพูดเล่น กูพูดเล่นกูพูดเล่น โอ้ยเกาะอยู่ไหนวะ ผมว่าเราพอไว้เท่านี้ก่อนดีฝ่าครับ โอ้ยผมแทบจะจะเกาะ เกาะเรือไว้เลยอะ เอาละช่วงนี้เป็นช่วงสัตว์โลกนะฮะสัตว์โลกน่ารักนะฮะนี่ที่เห็นข้างหน้านะฮะเป็นปลาทูนะฮะ ปลาทูแม่กลองนะครับ แต่ผมขอนั่งนั่ง <laughs> นั่งรีวิวดีกว่านะครับยืนเกงไม่ได้ไม่เหมาะสมนะพันนี้น่าจะเป็นพันเอ่อมินิเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดใจเย็นใจเย็นพันนี้น่าจะเป็นพันเอ่อ หาง่ายนะฮะ เอฟ เอ็น เลยนะฮะเนี่ยมี StatTrak มาเนี่ยโอ้โหนี่เขาเล่น ซี เอส โก ที่เข้าใจ เฮ้ยลายนี่เป็นแบบว่า minimal wear นะเนี่ย เป็นลายแบบถลอกเล็กน้อยนะฮะ น่าจะยังไม่มีใครค้นพบนะฮะ อาจจะเป็นค้นพบคนดีหยุดหยุด อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไอ้ไง จะคุณริวเปล่าสัมผัสได้ เอาไว้ครับนี่จะเป็นการล่าจะหยุดหางมึงอย่าสะบัด เป็นการล่าฉลามตอนกลางคืนนะฮะ เนื้ออาจจะอร่อยเป็นพิเศษ นั่งก่อน อืมทุบข้างนอกหรือเปล่า เอาละครับมันได้ยินเสียงมีดแล้วฮะ มันบอกว่ามึงจะไฟเหรอเออก็กูจะไฟ ปุ๊บพูดเล่น เฮ้ยเดี๋ยวคนดูเขาบอกว่ามึงทำไมมึงตุ๊ดจังวะ ก็ลองมาเล่นสิครับ <laughs> ผมว่า ผมโคตรกลัวเลยนี่ เฮ้ยมึงเข้ามาใกล้ๆดิใกล้ๆเรือหน่อยดิ ไอสัตว์มึงอย่านะมึงอย่ามาสะบัดหางเรือกู เรือกูไม่ใช่ของเล่นผมรอปลาวาฬตัวเดียวนี้ไม่ใช่เลยหรอกปลาวาฬ ช่วยด้วย ฉลามจะกัดหนู ฟ้องนะฟ้องปลาวาฬแล้วปลาวาฬ ปลาวาฬช่วยด้วยฉลามจะกัด อย่าสะบัด อย่านะ มึงเป็นนักสะบัดหรือไงวะ ฮะกูถามจริงๆเหอะนอกจากชีวิตมึงว่ายน้ำหาของกินแล้วมึงชอบสะบัดเรือเรือนักท่องเที่ยวหรือไง ฮะ เดี๋ยวมึงเจอนี่เดี๋ยวมึงเจอ เจออะไรเหรอ เจอรี่หรือเปล่า เข้ามาใกล้ๆดิเออโอ้โหลอยเลยครับผมนี่ลอยเลยครับ อะไรเนี่ยบอกได้เต็มเดียวว่ากระจอกมากก็แค่ขึ้นบันไดตบก็ขึ้นตบก็ขึ้น ขอแรงๆได้ปะ นี่มึงตบหรือว่ามึงตดฮะ กระจอกมากไอ้บ้า เดี๋ยวเราไปหาแท่นดีกว่าครับแท่นแม่งอยู่ไหนไม่รู้ โอ้ยโอ้ยพอเถอะพอเถอะนะบางทีกูก็พูดเล่นนะพูดแบบขำๆอ่ะ มึงจะเอาไงวะฮะ มึงมาดิ ฮักกูหงิดแล้วมาดิ มามึงขึ้นมาหน่อยกูมองไม่เห็นกูไม่มีแว่นอินฟราเรด night vision มาดิโอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยไกลเกินครับไม่มีไฟครับ ผมต้องการคนถือไฟหนึ่งคนครับ ปาวานเมื่อไหร่จะมา ข้าเหนื่อยแล้วข้าอยากนอน ข้าง่วง ไม่ไหวแล้วโว้ยเอาเว้ยไอ้แน่มึงเจอกูลนตูดแน่หันตูดมา โผล่มาทางนี้ เอาหายไปแล้ว นี่ครับ เป็นการล่าฉลามตอนกลางคืนครับ ฟุบ โอ้ยมองไม่เห็นครับมืดมาก ถ้าว่าได้เนื้อถ้าได้ถ้าได้เนื้อมาผมก็ผมก็ปล่อยครับอุ้ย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  ตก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 กระไดตกกระไดเอาฝนตกอีกแล้วอุ้ยน่าจะตกหนักด้วยคราวนี้ โอ้ยตกกลางคืนอีกแล้วโอ้ยมองไม่เห็นครับ ฉลามอย่าเพิ่งตบ เอ็น อี นี่เราอยู่มาถึงอีกคืนนึงแล้วเหรอโอ้ยไอ้นี่ลดแล้วครับ อาหาร เกาะผมเกาะไหนเลยทีนี้ โอ้ยฉลามตกแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาขอให้ฉลาม <laughs> มันอย่างนี้ ฉลามเดี๋ยวเพิ่งอ่ะ โอ้ยเป็นหนึ่งดิ ผมขี้เกียจกลับแล้วเดี๋ยวผมกลับไปจุด save ดีกว่า ผมขี้เกียจกลับแล้วนะผมขอให้ฉลามแดกแล้วกันนะ โอ้ย ขนาดจะให้มันแดกยังกลัวเลยอะ เอาเมื่อกี้ผมขี่ฉลามเหรอ ไหนมึงแดกกูสิ มากูให้มึงมาแดกแล้วเร็วๆกูจะเกิดใหม่เอากัดไม่โดนอีกไอ้ฝัด นี่แน่กูตบนี่ไงคิดว่ามองไม่เห็นนะ เฮ้ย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  สู้กับฉลามนี่แน่โอ้ยมันจะดำดินครับมันดำดินครับ อุ้ยเรือกูจะชนเรือกูสิเรือกูเจ็บ ชนเรือก่อนครับเช้าแล้วอุ้ยฉลามแม่งเอ้ยมึงจะชนเรือกูทำไมเนี่ย พอให้แดกไม่แดกไอ้ฝัด เงายังไงฮะ จะเอายังไงกูถามว่าจะเอายังไงฮะให้แดกไม่แดก ไปไหนแล้ว โอ้โหตบอย่างนี้มึงตบอย่างนี้กูขึ้นเลยกูขึ้นเลยมึงตบเรือกูอย่างนี้ เรือกูซื้อมาตั้งเจ็ดพัน ไอ้บ้านี่ ทำไมทำไมมึงมาใกล้มาใกล้ๆสิ กูขึ้นเลยตบเรือกูอีกแล้วกูขึ้นเลยอุ้ยดำมาก ดำมาก ชีวิตนี่มืดมนมากครับ อุ้ยอือหือ อืม อืม เฮ้ยขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือ อุ้ยอย่าตบเรือกู ไอตัวนี้นี่เป็นห่าอะไรวะ อยากรู้จักเหรอฮะ อยากรู้จักเหรอเอามีเพื่อนมาครับโอ้โหอยากรู้จักสองคนครับ มาตัวเดียวไม่ชอบครับมาสองตัวครับโอ้ยตบไปแล้วตบกูแล้วเอาแล้วมาเล่นงานกูแล้ว โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว เกมเอาชีวิตรอดครับ ต้องเอาให้ชีวิตให้รอดฮะ ปลาวาฬปลาวาฬไม่เจอครับเจอฉลามแทนฮะไม่ใช่ฉลามนะบอกแล้วเป็นปลาทูครับปลาทูเลยครับทูเลย two in one นะฮะ <laughs> วันเดียวเจอสองตัวเลย โอเคครับแต่ว่าผมจะขอลาไปด้วยปลาทูสองตัวนี้แล้วกันนะฮะ ผมยังไม่อยากตายครับ ผมยัง โอ้โหว่ายเป็นสนามเด็กเล่นเลยนะฮะ อุ้ยเป็นตะคริวกินขา โอ้ตะคริวกินขา โอ้โหไปถึงเดี๋ยวผมขอ โอ้แม่งตะคริวกินขอลาไปด้วยคลิปเอ่อไอ ตอนจบนี่นะฮะ เป็นปลาทูสองตัวแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาปลาวาฬให้เจอดีกว่าแล้วผมค่อยมาให้ เล่นให้ดูอีกทีนึงกันรู้สึกว่าคลิปมันจะยาวนานเหลือเกินนะฮะ ปลาวาฬก็ไม่เจอนะฮะเจอฉลามแทนโอ้โหชีวิตนี้ช่างลำบากจริงฮะ ใครมีวิธีครับเจอปลาวาฬแบบง่ายๆหน่อยก็ลองโพสต์บอกกันดูนะครับโอ้ยก็ลองบอกกันดูนะครับว่ามันทำยังไงถึงจะเจอฮะเพราะว่านี่ผมก็ลองทำตามดูแล้วในที่เขาบอกให้ยืนในหากลางทะเลนะฮะก็มายังไม่เจอสักตัวเลยหรือว่าต้องรอเป็นเวลา สิบโมงหรือว่ายังไงก็ลองบอกได้ฮะวันที่แบบว่าวันศุกร์ นี่วันศุกร์เอออะไรวันกี่องศายังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะครับลองบอกดูครับเพราะว่าผมหาไม่เจอ ขึ้นไปก่อนนะครับยังไงก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ